ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ทุกท่านอาจจะไปทำกิจกรรมบางอย่าง หรือทำงานหรืออะไรที่เขาเรียกว่าเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่หวังว่าทุกท่านคงจะกลับมาแล้วนะคะ วันนี้มาพบ ในเวลาเดิมๆพร้อมกันนะคะ พร้อมกับหัวข้อที่ เขาเรียกว่าการบริหารเวลา เพราะอะไรรู้ไหมคะ สิ่งสำคัญคือ ทุกๆคนเรามีเวลาเท่ากัน ค่ะ ก่อนที่เราจะดำเนินรายการต่อไปเราก็จะมาทักทายกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่า เอ๊ะ เรามี ใครบ้างนะคะ เรามาทักทายกันนะคะ กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีอย่างทางการนะคะ ดิฉัน ดอกเตอร์พรรณทิพาชเนศร์หรือดอกเตอร์ม้อยนะคะ มาพบกับท่านผู้ชมในทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ตามเวลามาแบ่งปันชุดความรู้ของพุทธจิตวิทยา กับเรื่องของแพทย์แผนไทยหรือเรื่องของการโค้ชนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะ ลองถามหัวใจทุกท่านลองดูนะคะว่าทุกท่านคิดว่าแต่ละท่านมีเวลาวันละเท่าไหร่นี่ฝากคำถามไปนะคะ เพราะว่าทุกบางคนจะบอกว่าโอ้ยฉันเวลามากเหลือเกิน บางท่านจะบอกโอ้ยฉันเวลาน้อยเหลือเกิน หายใจแทบจะไม่ทัน หรือบางท่านจะบอกว่าอุ้ยสิ่งนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าจะทำไม่ทันเลยนะคะ จะมีหลายๆอย่างแล้วแต่โอกาส ดังนั้นหัวข้อในวันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อของการที่ว่า สามกฎทองของการจัดลำดับเวลา ดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือ สิบเอ็ด เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่ง ในยุค นะคะคุณเจี๊ยบได้ยินเสียงชัดไหมคะ ถ้าอย่างนี้เอาเสียงออกชัดไหมคะ เสียงเสียงชัดดังขึ้นไหมคะ พอพอจะชัดดังขึ้นไหมคะคุณเจี๊ยบ ดีขึ้นไหมคะ ก็ไม่แน่ใจว่าทาง Facebook ที่อื่นจะชัดไหมนะคะ นะคะ ค่ะ โอเค วันนี้เรา ได้ยินใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไมค์หรืออยู่ที่ไหน แต่วันนี้โอเค งั้นเรามาคุยดีขึ้นนะคะ ขอเป็นตะโกนก็แล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าลองทดลองใช้ไมค์แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเจี๊ยบ วันนี้หัวข้อสำคัญเพราะว่าเรามาพูดเรื่องเวลา เวลาของเราจะสำคัญที่สุด เพราะเราจะมีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เท่าเท่ากัน ทุกคนนะคะ ใช่ใช่เอาไมค์ออกดีกว่านะคะใช่ใช่ดิฉันเอาไมค์ออกตลอดค่ะ ฉะนั้นเนี่ย เวลาของเราทุกคนจะเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน แล้วจะดูว่าท่านคิดว่าอย่างไรบ้าง ลองถามตั้งคำถามตัวเองเหมือนคำถามตอนแรกที่ฉันตั้งไว้ว่า ทุกคนคิดว่าเวลาตัวเองพอไหม เอาไปทำอะไรดีไหม หรือว่าได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์คุ้มค่าไหม เพราะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องทำอย่างไรให้เวลาเรามีคุณค่าและมีความสุขทุกวินาทีของการเดินทางของชีวิตนะคะค่ะกฎข้อที่หนึ่งซึ่งดิฉันใส่หนังสือเล่มนี้นะคะในเรื่องของในบทที่เจ็ดการจัดเวลากับโลกใบใหม่นะคะดิฉันเขียนไว้มันมีหลายกฎเป็นกฎของทางของทางดอกเตอร์ มาร์ตินเขาได้เขียนเอาไว้ว่ามีการจัดการเวลาสำคัญที่สุดทั้งหมดมีอยู่ห้าข้อใหญ่ดิฉันเอาแค่หนึ่งในห้ามาบอกท่านผู้ชมให้ฟังกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่งของหลักทองหัวใจของเราคือหนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักการตั้งเป้าหมายหรือเราวางแผนให้ดีเราจะพบว่า อะไรก็ตามที่ทำให้เราติดขัดแล้วเราจะไปไม่ทันเพราะรู้สึกว่าพอเราไม่ตั้งเป้าหมายมันจะเหมือนมีหลายๆอย่างที่มันล้นมือจริงๆแล้วไม่รู้ว่าสำคัญหรือไม่สำคัญนะคะเหมือนที่คุณเจี๊ยบบอกใช่เลยถ้าจัดไม่ดีเวลาจะไม่พอเรารู้สึกว่าเวลาเราจะไม่พอแล้วจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปเราจะรู้ว่าเอ้ย เราใช้เวลาไปกับทำทำสิ่งไหนซึ่งนี่นั่นหมายความว่านักปราชญ์โบราณหรือเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาจะทำกันคือ ก่อนนอนเขาจะทบทวนในสิ่งที่เขาจะทำกันว่าที่ผ่านมาทั้งวันเขาทำอะไรเขาเขียนอะไรไปบ้างเขาทำสิ่งไหนแล้วเขาได้จัดการเวลาตามที่เขาเขียนไว้หรือเปล่านั่นหมายความว่าคุณต้องมีโฟกัสก่อนหรือคุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะคะเราต้องมีเป้าหมายก่อนว่าเราจะทำอะไรนะคะเราจะทำอะไรแล้วเมื่อเรามีเป้าหมายเราจะคิดถึงกระบวนการในการทำและที่ต่อมาคืออะไรรู้ไหมคะเราจะโฟกัสกับมันได้นี่คือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเราจะโฟกัสไม่ได้เลยแล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเราจะไม่สามารถวางแผนได้แล้วพอเราตื่นเช้าเราจะพบว่าเราจะพบว่านะคะอันนี้เราจะพบว่าลองลองถามว่าท่านพบแบบนี้หรือเปล่า เราจะพบว่า เขาเรียกอะไรนะมันมีเรื่องต่างๆที่เข้ามาเขาเรียกว่าขัดขวางอุปสรรคในการทำงานของเราซึ่งอันนี้เรากลับต้องมาจัดการบริหารว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เร่งด่วนสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญไหมถ้าถ้านะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญถ้ามันเป็นสิ่งที่ ต้องควรทำเพราะมันอาจจะกระทบกับผู้อื่น คนที่เรารักสังคมครอบครัวเราอาจจะต้องทำก่อนหรือกระทบกับงานอันนี้เราจะต้องทำก่อนนี่คือความสำคัญฉะนั้น ก่อนนอนหรือตอนเย็นๆที่ท่านท่านผู้ชมมีเวลาลองไล่ดูว่าเรามีเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวอย่างไรเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราค่อยมาตั้ง เขาเรียกกระบวนการมันจะคิดออกมาเองแล้วเราก็โฟกัส เมื่อเราตั้งแผนไว้แล้วพอตื่นเช้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างที่เราตั้งเป้าเอาไว้แต่ถ้าระหว่างวันเกิดมีอะไรที่มันฉุกเฉินอันนี้ก็ไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องตึงมากเกินไปเพราะหลักพระพุทธองค์ท่านสอนไว้สองหลักที่มากไปและน้อยไปซึ่งไม่ดีทั้งสองถ้าหลักที่มากไป คือสิ่งที่ตึงมากไป ซึ่งมันทำให้เราเกร็งแล้วเราเราอาจจะเครียดและทำไม่ได้ เปรียบประดุจตอนที่พระพุทธเจ้าท่านกำลังจะพยายามตรัสรู้ใช่ไหมคะ ท่านทรมานกิริยาร่างกายให้ผอมลงเหลือกระดูก แต่ท่านพบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยได้ มันไม่ได้ทำให้ท่านตรัสรู้ได้ มันไม่ได้ทำให้ท่านเจอหลักธรรมได้ มันกลับบั่นทอนสุขภาพ ทำให้ร่างกายท่านคือไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาเลย ซึ่งทำให้และท่านก็กลับมาเสวยปกติ ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดการเขาเรียกว่าเสื่อมศรัทธา แล้วก็จากไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านปฏิบัติให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ถ้าเรายดเขาเรียกหย่อนเกินไป มันก็ไม่ดี เพราะว่าการหย่อนเกินไปก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ เพราะเราปล่อยตัวสบายเกินไป เกินกว่าที่เราควรจะเขาเรียกว่าเอาเวลามาใช้เป็นประโยชน์นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าตามหลักพุทธศาสนา ก็ในช่วงที่ท่านยังอยู่ในเขาเรียกว่ายังอยู่ในวังหรืออยู่ใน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 รั้วในวังที่มีความสุขสบายมีเวลามีอะไรมากมาย เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญคือมรรคมีองค์แปดของเรานะคะพระองค์สอนไว้ดีมาก เราใช้มรรคมีองค์แปดในการทำงานต่างๆ ใช้มรรคองค์แปดในการบริหารจัดการ ซึ่งพระพุทธองค์สอนตั้งแต่หลักเริ่มต้นสัมมา เขาเรียกอะไรนะคะ สัมมา ทิฏฐิ เป็นการตั้งมั่นวางให้ถูกต้องจริงๆ มันก็คืออันนี้แหละค่ะ คุณต้องมีเป้าหมาย มีความชัดเจน มีโฟกัส แล้วคุณจะทำได้ พระองค์ท่านสอนไว้ แต่ท่านสอนกว้างกว่านี้นะคะ ดิฉันแค่หยิบมาไปมาใช้นะคะ ตรงนี้นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีสิ่งที่ตั้งเป้าหมายและชัดเจนได้ คุณจะมี process ในในร่างกายของคุณเนี่ย โดยประสบการณ์ความรู้เนี่ยของคุณจะนำพาให้คุณจางวางลำดับของงานได้ แล้วก็เราจะโฟกัสได้นะคะ นี่คือหัวใจข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนไปหัวข้อที่สองขออนุญาตทักทายท่านผู้ชมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องน้องเล็ก โอ้ยน้องเล็กน่ามาก น่ารักมากๆ เป็นน้องแผนไทยที่เก่งมากนะคะ ขอบคุณที่กำลังใจนะคะ แล้วก็ครูเจี๊ยบก็ให้คอมเมนต์ดีมากๆนะคะ บางเรื่อง เป็นเรื่องที่ไม่คาดการณ์อาจจะ มารอในบางช่วงที่เราเขาเรียกว่าในเวลาที่เราแบ่งไว้ก็ได้ อันนี้เราใช้โยนิโสมนสิการในการตัดสินอีกครั้งหนึ่ง เราใช้การจัดการบริหารใช้หลักของการที่ว่าอันไหนสำคัญมากสำคัญน้อย อันนั้นจำเป็นมากจำเป็นน้อยมาบริหารอีกครั้งหนึ่ง แต่ณเบื้องต้นเราจะต้องวางไว้ก่อน เราจะต้องจัดการไว้ก่อนนะคะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่จะต้องจัดการแล้วต้องมีสำคัญคือมีสติในการชีวิตจากคุณครูเจี๊ยบนะคะ ให้คอมเมนต์มาขอบคุณมากๆค่ะ เราต้องใช้หลักมรรคองค์แปดจะดีมากๆเลย นี่คือหัวใจ และมีขอบคุณพระคุณเจ้าทุกท่านนะคะ ที่มากำลังใจน้องขวัญนะคะ ขอบคุณมากน้องหมอขวัญ ขอบคุณน้องขวัญมาด้วย ขอบคุณนะคะ แล้วพระมาพระอาจารย์มหาสมชายขอบคุณมากค่ะ เราไปหัวข้อที่สองคืออะไร หัวข้อที่สองคือ ลงมือกระทำค่ะ ลงมือทำหมายความว่าถ้ามีสิ่งใดที่ท่านเกิดคิดในสมองของท่านเลยนะคะอันนี้ท่านจะต้องลงมือทำเลย เพราะว่าถ้าไม่ลงมือทำ สิ่งที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาในสมองท่านคืออะไรนี่ลองลองดูลองลองคิดตามดิฉันว่าเวลาคุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆเวลาที่คุณอยากทำสิ่งใหม่ๆมันเริ่มมีพอคุณปล่อยทิ้งไว้มันมีสิ่งอะไรที่เข้ามาในหัวของเรา ถ้าในภาษาโค้ชเขาเรียกว่า little voice เสียงน้อยๆในหัวของคุณนี่แหละค่ะมันเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้คุณหยุดชะงักรอและไม่ไปต่อ เพราะว่าเกิดความกลัวเกิดความกังวลเกิดความว่าเอ๊ะฉันจะไม่ได้ทำตามเป้าหมายที่ฉันได้หรือเปล่าเกิดการเขาเรียกว่าเสียกำลังใจเล็กๆยิ่งยิ่งอีกอันนึงนะคะยิ่งยิ่ง ถ้าคุณไปถาม เพื่อนหรือคนที่ไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรหรือเพื่อนอะไรบางบางอย่างที่เขาไม่ได้ตั้งใจแต่เขาจะบั่นทอนกำลังใจของคุณอย่างมากอันนี้ก็ต้องระวังอย่างมากๆนะคะอันนี้คือความสำคัญที่อาจจะต้องกลับมาดูว่าณที่เรากังวลหรือเราที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันกำลังทำดีไม่ดีแล้วคิดไปคิดมา เราไปถามบางคนบางคนบางท่านเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรแท้นะคะเขาจะให้คำแนะนำนะคะดูในบทนี้ได้ที่ฉันเขียนไว้นะคะ มีเขียนไว้กัลยาณมิตรคืออะไรคือการที่อดทนฟังการที่พูดจาแล้วก็แนะนำเรานำไปสิ่งที่ถูกแนะนำเราให้กำลังใจกำลังใจต่อการทำงานแต่เราไปเจอบางท่าน เราจะพบว่าอะไรรู้ไหมคะ ทำมาทำไมอ่ะเขาจะอ๋อเหนื่อยหรือเปล่า มากไปไหมบางครั้งจะมีคำถามซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดการยิ่งลังรอแล้วก็ไม่ทำนะคะนี่คือส่วนสำคัญดังนั้นดังนั้น ถ้าคุณวางแผนคุณโฟกัสไว้แล้วทำเลยค่ะสิ่งที่ทำมันไม่มีอะไรเสียหายขอบอก มันทำให้คุณเก่งขึ้นแม้นว่าสิ่งนั้นถ้าคุณตั้งเป้าไว้สิบคุณได้แค่ห้ากำไรสุดๆแล้วค่ะแค่ห้าก็กำไรสิ่งที่เหลือคุณรู้ไหมมันคือการพัฒนาการพัฒนาศักยภาพการพัฒนาความเก่งกาจการพัฒนาความเชี่ยวชาญ และที่สำคัญ มันพัฒนาหัวใจของคุณให้เข้มแข็ง คนที่ไม่เคยพลาดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรนะคะแล้วคนเราเกิดมาทุกคนไม่เคยทำอะไรถูกหมดมันมีการพลาดอยู่แล้วแต่การพลาดนี่แหละอย่าไปเสียกำลังใจการพลาดคือสิ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องแก้อันนู้นฉันต้องแก้อันนี้ เออเนาะจริงทำให้เราต้องแก้ใช่ใช่ เพราะว่าเอ่อสิ่งเนี้ยมันคืออยากให้ท่านผู้ชมว่าให้ทำเลยนะอย่าไปอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรมากเหมือนที่ครูเจี๊ยบบอกว่าการคบเพื่อนเนี่ยสำคัญมากการคบเพื่อนบางครั้งทำให้เราท้อนะคะแต่เพื่อนที่ดีๆเขาจะดึงพาเราไปเสมอ ให้คุณทำในสิ่งดีทำเถอะฉันเป็นเพื่อนแกพลาดฉันก็เป็นเพื่อนแกทำอะไรฉันก็เป็นเพื่อนแกหมดนี่คือสิ่งที่เพื่อนที่เป็นกันนี้จะบอกกับเราเขาจะอยู่ข้างเรานะคะแล้วเขาช่วยเราอาจจะช่วยทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่ไม่เป็นไรแต่เขาอยู่ข้างกายเรานะคะและที่สำคัญ ที่คุณเจี๊ยบให้คอมเมนต์บอกว่าบางครั้งใช่ใช่เวลาเวลาเราทำสักพักพอมีคนถามบางทีเขาก็ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเราไม่รู้แต่ถามว่าเฮ้ยแกเหนื่อยหรือเปล่าหรือแกมั่วหรือเปล่าหรือแกอะไรหรือเปล่า หมดกำลังใจ ฉะนั้นให้จด remark ไว้นิดนึงว่าถ้าเพื่อนคนนี้นะเขาให้กำลังใจแบบนี้เราถอยถอยก่อนนะเดี๋ยวฉันเข้มแข็งแล้วฉันค่อยกลับไปถามเธอหรือเพื่อนคนนี้อย่าไปถามเลยค่ะช่วงนี้ฉันเริ่มต้นฉันถามแกแล้วฉันรู้สึกว่าฉันจะหมดแรงนะคะหรือเพื่อนคนนี้เฮ้ยต้องถามเขาเพราะว่าเวลาที่คุณหมดแรงสิ่งที่สำคัญถ้าคุณมีเพื่อนแท้หนึ่งคนพาคุณไปเนี่ย คุณจะไปได้ เพราะว่าในช่วงของการเดินทางทุกๆอย่าง มันมีทั้งทางที่เรียบเหมือนกุหลาบบางครั้งมันก็มีหนามแหลมๆบางครั้งก็มีกรวดทรายบางครั้งก็มีอะไรหลายอย่างถ้าคุณมีเพื่อนนั่นหมายความว่า คุณมีไฟฉายสองทางคุณมีรองเท้าสำหรับการเดินหรือแม้แต่คุณมีอะไรเขาเรียกว่ามียาทาประจำกายติดตัวคุณเดินทางตลอดนะคะนี่คือความสำคัญว่าทำไมต้องมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้นะคะเพื่อนกินเราไม่เอาเพื่อนเที่ยวไม่เอาเพื่อนโกหกเราไม่เอาหรือเพื่อนที่มุ่งหวังผลประโยชน์เพื่อนอิจฉาริษยาอันนี้เอาไม่ได้เด็ดขาดเราต้องห่างนิดนึงนะคะแล้วเราแล้วที่สำคัญแต่เราอย่าเพิ่งไปโกรธเขานะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมคะ เรา ทำตัวเป็นตัวอย่างว่าฉันยังรักคุณเสมอแม้คุณจะอิจฉาฉัน ฉันเป็นตัวอย่างให้คุณว่าไม่ว่าคุณจะอิจฉาฉันแต่ฉันก็ทำตามของฉันตลอดโดยเส้นทางของฉันนี่คือส่วนที่สำคัญนะคะดิฉันก็อยากฝากไว้อาจจะนอกเรื่องจากกฎทองนิดนึงนะคะค่ะก่อนจะไปหัวข้อที่สามขอทักทายท่านผู้ชมนะคะขอบคุณคุณเจี๊ยบมากค่ะเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากว่าจริงๆบางเพื่อนบางคนทำให้เรา ทำให้เราหมดหมดแรงแล้วก็ ไม่ใจเราจะหวั่นไหวและไม่สงบจริงๆนะคะ ต้องถอยห่างถอยห่างแล้วจะจิตสงบนะคะขอบคุณคุณเอ่อคุณโรเดไหมคะ maybe in uh, not Thai people thank you so much for your joy in this video and Sathu give you as among thank you so much for watching and Sathu Sathu นะคะ ในหัวขอบคุณน้องเล็กนะคะในหัวข้อที่สามอันนี้คืออะไรนะคะหัวข้อที่สามสิ่งที่ต้องทำมันจะเชื่อมโยงตั้งแต่ข้อแรกข้อที่สองข้อที่สาม คือ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆแล้วก็ทำแล้วก็ขอบคุณเราด้วยขอบคุณความ เขาเรียกว่าความเก่งความกล้าหาญของตัวเองขอให้ขอบคุณเมื่อคุณขอบคุณคุณจะรู้สึกว่าตัวเรามีกำลังใจตัวเราสามารถก้าวเดินได้นี่คือความสำคัญเพราะว่าถ้าเราตัวเราไม่มีกำลังใจเราจะไม่สามารถก้าวเดินได้ในหนังสือเล่มนี้ที่ฉันเขียนไว้เลยนะคะว่ามันสำคัญมากการสร้างความสุขการให้กำลังใจตัวเองโดย โดยเฉพาะเรียกอะไรรู้ไหมคะ ในร่างกายเรามีจิตเจตสิกรูปนิพพาน จิตคือจิตของเราอยู่ข้างในจิตก็คือดวงจิตอาจจะเป็นจิตกับเจตสิกทำคู่กัน นะคะรูปก็คือร่างกายของเรานิพพานนี่อาจจะถ้าในทางพุทธอาจจะไปไกลแต่จริงๆมันไม่มันไม่ไกลแค่จิตคุณสงบจิตมีคุณมีความมุ่งมั่นแล้วจิตที่คุณตั้งใจทำบ่อยๆมันจะเกิดสิ่งนี้ในหัวใจของคุณนะคะซึ่งดิฉันมีเขียนเอาไว้ในเล่มนี้ในวิธีการทำที่จะสร้างตัวเองให้มีความสุขแล้วก็พัฒนา บางอย่างให้คุณมีความเขาเรียกว่าสร้างร่องน้ำของความสำเร็จสร้างร่องน้ำของทักษะชีวิตสร้างร่องน้ำของการเข้าใจชีวิตดิฉันจะเขียนไว้ค่อนข้างเยอะในเล่มนี้เป็น keyword ต่างๆนะคะ ให้คุณทำเพราะว่าสิ่งที่สำคัญถ้าคุณทำบ่อยๆอันที่หนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นหนึ่ง ความมั่นใจอันที่สองคืออะไร คุณเกิดความเชี่ยวชาญและความชำนาญในการทำนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่า ถ้าคุณเกิดความเชี่ยวชาญคุณจะทำได้บ่อยๆยกตัวอย่าง คุณลองนึกว่าตอนที่คุณเนี่ยเริ่มเขียนหนังสือใหม่ๆตอนเด็กๆอ่ะเป็นยังไง กว่าจะเขียนได้อ่ะมันไม่ไหวเนาะมันใช้เวลามันต้อง อันนู่นนี่มากมายแต่พอคุณทำบ่อยๆคุณครูให้การบ้านกลับไปทำทุกวันคุณก็เขียนมาจนได้นะคะอันที่หนึ่งที่เป็นตัวอย่างยามเด็กที่สองเวลาที่คุณไปเข้างานที่ใหม่ๆที่คุณอาจจะเรียนมาจากมหาวิทยาลัยมีโอ้ยมีปริญญาเป็นกองอยู่ข้างหลังแต่เมื่อเข้าไปทำงานที่ใหม่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณต้องเรียนรู้วัฒนธรรมคุณต้องเรียนรู้สายงานคุณต้องเรียนรู้ job description ของงานแต่ละที่มันก็คือการเรียนรู้ครั้งแรกเข้าไปรู้สึกงงๆทำไม่ถูกนู่นนี่นั่น สิ่งที่เกิดขึ้นไงคุณต้องทำบ่อยๆ พอคุณทำบ่อยๆจนกระทั่งคุณรู้สึกคุ้นชินอันนี้แหละค่ะมันกลายเป็นร่องน้ำแห่งประสบการณ์การทำงานของคุณละ นี่คือตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สามเห็นชัดๆทุกคนมีการขับรถ เออลองนึกลองดูนะคะว่าการขับรถเป็นยังไงขับครั้งแรกคุณท่านท่านผู้ชมยังนึกถึงการขับครั้งแรกว่าฟีลลิ่งเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้น เฮ้ยฉันจำทางได้ไหมรถจะปาดหน้าไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นยังไงแล้วฉันจะขับแล้วจะมีคนชนท้ายไหมแล้วฉันจะโดนรถเฉี่ยวไหมฉันจะจอดรถได้ไหมจะมีคำถามที่มันเป็นแต่ความกังวลในหัวเราเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณต้องขับบ่อยๆเมื่อคุณขับบ่อยๆขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โอ้ตายแล้วฉันคุยโทรศัพท์ไปด้วยตอนขับรถแต่แต่ใช้ small talk นะคะอุ๊ยหรือฉันฟังเพลงไปด้วยหรือฉันฟังคลิปวิดีโอดีๆไปด้วยหรือฉันคิดงานไปด้วย มันมีเยอะแยะพอคุณเกิดความคุ้นชินมันกลายเป็น automatic ในร่างกายของคุณมันเข้าอยู่ในร่องสมองเข้าอยู่ในร่องใจของคุณแล้วคุณก็สามารถทำได้เหมือนสิ่งที่เป็นความคุ้นชิน หรือบางครั้งอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการขับรถเหมือนกันคุณขับรถไปเส้นทางเดิมๆเนี่ย คนที่ขับรถไปเส้นทางเดิมๆบางครั้งพอเราขับบ่อยๆบางครั้งเรายังนึกไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันมาถึงตรงนี้ได้ไงฉันลืมฉันไม่ดูทางเลยมัวแต่คุยโทรศัพท์หรือมัวแต่คิดเรื่องอื่นหรือมัวแต่คุยเรื่องงานอันนี้เหมือนกันฉะนั้นหลักที่สำคัญการทำบ่อยๆคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อคุณทำบ่อยๆมันจะเกิดความคุ้นชินแล้วคุณจะทำได้แล้วคุณจะมีความเชี่ยวชาญในการทำอย่างสูงมากนะคะก่อนจะจบอันนี้นะคะขอบคุณคุณพลอยชนกรออยู่เลยนะคะขอบคุณข้อมูลที่ให้มานะคะรออยู่เลยว่าเอ๊ะไปไหนนะคะค่ะก่อนสุดท้ายก่อนจบขอฝากคำพูดของบรูซลีกล่าวไว้ว่า หากคุณรักชีวิตจงอย่าใช้เวลาให้สูญเปล่าเพราะชีวิตเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวลา กว่าเราจะก่อเกิดเป็นมนุษย์เรามีคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดจากธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่อาการสามสอง เขาเรียกหลอมรวมกันด้วยความรักและความเมตตาเกิดเป็นเราซึ่งมีธาตุทั้งสี่แล้วก็เขาเรียกอากาศธาตุมีดวงจิตวิญญาณเข้ามาหรือในหลักพุทธจิตวิทยาเขียนไว้จิตเจตสิกรูปนิพพานก็เช่นเดียวกัน การเกิดจิตก็คือจิตวิญญาณคือนามในขันธ์ห้ารูปก็คือรูปร่างกายของเราที่เป็นอยู่ในร่างกายของเราส่วนตัวนิพพานคือสภาวะจิตใจของตัวเราซึ่งอันนี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมอย่าไปคิดไกลแค่คุณมีความสุขอยู่ในช่วงเวลาของคุณ ก่อนเราก็เป็นการสตาร์ทอัพก้าวขาเข้าไปนะคะค่อยๆทำค่อยๆเดินทางทำได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ขอตอบท่านผู้ชมนะคะท่านหนึ่งน่ารักมากๆนะคะเข้ามาในซีรีส์นี้บทที่สองนะคะในเรื่องของความทุกข์ท่านเก่งมากท่านผู้ชมท่านนี้น่ารักมากๆไม่ทราบได้ดูไลฟ์นี้หรือเปล่านะคะก็ขอบคุณอยากให้ฟังตอบคำถามนะคะดิฉันเขียนคำว่าความทุกข์ของคนเราเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเรายังคิดซ้ำๆทำอะไรซ้ำๆจะเหมือนมีดที่แทงใจเราให้ปวดร้าวนะคะคือปกติเราจะใช้คำว่าปวดร้าวใช่ไหมคะแต่ในหนังสือดิฉันเล่มนี้ค่ะ หน้าที่ยี่สิบเขียนว่าปวดร้าวเร้าเร้าเร่าร้อนเร้าตัวนั้นนะคะทำไมจึงใช้คำนี้ใช้คำนี้เพราะว่า ถ้าปวดร้าวมันจะแค่ทางกาย ทางกายนึกออกไหมเวลาเราเจ็บแขนเจ็บอะไรแล้วจะเฮ้ยมันปวดมากเลยมันร้าวแขนร้าวขาร้าวเจ็บกระดูกนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งนั้นแต่ว่าปวดร้าวนั่นหมายความว่ามันปวดเข้าถึงหัวใจมันเร้าจิตใจคุณทุกวันมันเป็นเหมือนตัวเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายในกระเพาะอาหารที่กระตุ้นอาหารให้มันบดย่อยได้อย่างดีขึ้นแต่สิ่งนี้ความทุกข์ที่คุณนึกถึงมันทุกคืนทุกวันมันเป็นตัวเล้าทำให้คุณเกิดความทุกข์สะสมสะสมสะสม มากมายนะคะนี่คือสิ่งนั้นที่คุณจะพบ ดังนั้น การที่เราจะ เกิดเจอความทุกข์สิ่งใดก็ตามที่ผ่านมา ชีวิตคนเราทุกคนมีความทุกข์แน่นอน ดิฉัน confirm แต่ความทุกข์นั้นจริงๆแล้วมันเกิดมาเพื่อที่จะให้คุณเก่งขึ้น มันเกิดมาเพื่อที่ทำให้คุณมีความเชี่ยวชาญและพัฒนาจิตใจ และอีกอันหนึ่งถ้าตามหลักพุทธศาสนา สิ่งนั้นทำให้คุณ เข้าใจและรู้ว่าความสุขคืออะไร ถ้าคุณไม่มีความทุกข์ คุณจะไม่เคยรู้ว่าความสุขคุณคืออะไร นี่คือส่วนสำคัญ แต่ถ้าคุณรู้ว่า เขาเรียกว่าความทุกข์คืออะไร คุณจะรู้ว่าคุณค่าของความสุขคือฉันใดนะคะ นี่ยังไม่ขออนุญาตไปพูดถึงคำว่ากลางๆ ซึ่งในหลักพุทธเมื่อคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆจะอยู่ที่กลางๆจะดีที่สุด แต่เราเอาแค่ทุกข์กับสุขก่อนเพราะเราเป็นฆราวาส เราทำสิ่งนี้ให้ได้ก่อน สร้างโมเมนตัม สร้าง feeling สร้างบรรยากาศ โมเมนตัมให้เรามีความสุขไปก่อนนะคะ นี่ก็เลยขอตอบ ท่านผู้ชมนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าดิฉันใช้คำว่าปวดร้าว เพราะว่า มันเจ็บร้าวเข้าในดวงใจและในหัวใจของคน เมื่อคุณคิดถึงสิ่งนั้นบ่อย สิ่งนั้นจะทำให้คุณเจ็บปวด และมันกระตุ้นกระตุ้นทุกวัน ถ้าในทางพุทธศาสนา คุณจะตกนรกทุกวันตามนั้น เพราะคุณจิตคุณเป็นอกุศลตลอดเวลาในทุกวันที่คุณคิดเรื่องนั้นนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ผ่านไปคือผ่านไป สิ่งที่ผ่านไปก็ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว สิ่งที่ดีคือปัจจุบันและอนาคต เหมือนท่านติสฮันว่าให้ here and now คืออยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้ยอมรับขอบคุณตัวเอง ดังที่ฉันเคยบอกในข้อที่สอง ขอบคุณตัวเองคุณเก่งมาก คุณทำได้ดีมาก ดังนั้นเราจะก้าวเดินไปนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณจิตใจคุณอาจจะยังไม่เขาเรียกปรับไม่ทัน หากัลยาณมิตรของเราพูดคุย เพิ่มพูนความรู้สึกดีๆกำลังใจนะคะ เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ ดิฉันนะคะ มั่นใจว่าทุกท่านทำได้นะคะ ขอบคุณคุณ คุณ เรสันไหมคะ วีวระวารีไหมคะ ดิฉันไม่แน่ใจถ้าถ้าดิฉันสะกดชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจนะคะ ดิฉันก็ขอบคุณเช่นเดียวกัน เราเดินทางร่วมกันนะคะ ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ทุกคนเท่ากัน เราเดินทางไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เราเจอกันวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ